มี นโยบายตรงนี้เข้ามา
นายสมเจตสวาสีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมุกดาหาร
สถานศึกษา ต้องมีไปขับเคลื่อนต่อ ต่อ กศน ระบบต้องโตนะครับให้
นายเพียร แสวงบุญ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองมุกดาหาร พร้อมด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษา นักศึกษา กศน.ครู กศน.และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน
ในนามของคณะกรรมการประจำ
100 คน เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการจัดกิจกรรม White Zone สถานศึกษากศน.ปลอดยาเสพติดณ
ในเรื่องของ
อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานกศน.จังหวัดมุกดาหาร นายเพียร แสวงบุญ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองมุกดาหารกล่าวว่า ด้วยรัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด
ดังนั้นสำนักงานกศน
และการใช้อาวุธ
จังหวัดมุกดาหาร
โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จึงเชิญชวน ให้สถานศึกษา
กำหนดมาตรการเร่งด่วนได้อย่างเป็นระบบรวดเร็วและมีผลเป็นรูปธรรม ดังนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงได้กำหนดมาตรการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาในส่วนของสถานศึกษาให้ดูแลเด็กและเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธปืนอย่างเข้มงวดมากขึ้นโดยใช้กลไกตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ใช้หลักการทำเด็กให้เข้มแข็งและจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เน้นการดำเนินงานด้านการป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ดังนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีข้อสั่งการให้สำนักงานกศน.ทุกจังหวัด และสำนักงานกศน.กรุงเทพเริ่มต้นการขับเคลื่อนมาตรการดังกล่าว โดยการจัดกิจกรรม White Zone สถานศึกษากศน.ปลอดยาเสพติดขึ้น พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 26 ตุลาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้เกิดความรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้แก่ผู้บริหารการศึกษา นักศึกษากศน.ครูกศน.และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้นักศึกษากศน.ได้รู้ถึงพิษภัยอันตรายของยาเสพติดและอาวุธ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธ ให้หลีกเลี่ยงและรู้จักห่างไกลยาเสพติดและอาวุธ เพื่อให้นักศึกษากศน.ครูกศน.มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถป้องกันภัยที่เกิดจากยาเสพติดและอาวุธ ให้สถานศึกษามีความปลอดภัย